ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
เอาแล้วครับกลับเข้าสู่รายการด้นสยามนะครับและช่วงนี้แน่นอนครับด้นสยาม 4 ทิศ
ครับผม
เราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสัมผัสกับนี่ Isuzu D-Max โฉมใหม่นะฮะซึ่งล่าสุดเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับภายใต้แนวคิดนวัตกรรมเปลี่ยนโลก
อืม
ซึ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกของโลกที่ประเทศไทยด้วย
อ๋อสุดยอดเลยนะ
นี่คือไฮไลท์ที่สำคัญถูกต้องครับและคนไทยอย่างเราๆนี่ครับก็มีโอกาสได้สัมผัสและก็ยนต์โฉมก่อนคนทั่วโลกเลย
ครับ อืมสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ
นะฮะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยถึงกับพาเอาคนที่พารากอนฮอลล์เปิดตัวที่พารากอนฮอลล์ครับงานนี้
ครับ
นะฮะถึงกับพาเอาคนที่ได้ไปร่วมงานเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหตื่นเต้นตื่นตากันเลยทีเดียวเพราะว่า
ตาค้างกันเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่เพราะงานที่เปิดตัวมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานที่อลังการ
อืม
มากๆเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่จริงๆครับซึ่งไอ้ที่ผมบอกว่าอลังการและยิ่งใหญ่เนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันเลยครับ
อืม
เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่กำลังรอดูรูปลักษณ์โฉมใหม่ของทางบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดครับกับรถกระบะ Isuzu D-Max 1.9 Ddi Blue Power ขอบอกก่อนเลยนะครับว่าคอกระบะเนี่ยต้องถูกอกถูกใจกันอย่างแน่นอนครับ เริ่มกันตั้งแต่หัวใจสำคัญอย่างเครื่องยนต์ดีเซลใหม่ล่าสุด 1,900 ซีซีที่ให้ความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพร้อมกับปรับโฉมภายนอกเนี่ยให้สวยงามยิ่งขึ้นน่าจะถูกอกถูกใจคนรักรถกระบะแน่ๆนะฮะ
อืม
โอ้โห
อื ม นอกจากนั้นนะครับยังมีการพิสูจน์นะครับความทนทานอย่างเหนือชั้นครับโดยผู้ใช้รถอีซูซุจริงนะครับจำนวน 12 คนนะครับ วิ่งผ่าน 3 ประเทศนะครับได้แก่ไทยลาวจีนครับโดยเริ่มต้นจากกรุงเทพนะครับสู่ลาวนะครับแล้วก็สิ้นสุดลงที่เมืองอุรุมชีเขตปกครองพิเศษชินเจียงประเทศจีนนั่นเองครับรวมระยะทางนะครับ 5,755 กิโลเมตรด้วยกันครับโอ้โหต้องบอกว่า
ไกลมาก
เป็นวิธีการทดสอบแบบสุดขั้วสุดโหดสุดหินเลยนะครับด้วยการวิ่งต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนโดยไม่มีการดับเครื่องเลยนะครับนานกว่า
โอ้โห
85 ชั่วโมงสุดยอด
ท นจริงๆ
ครับผม
แต่อีกหนึ่งสิ่งครับที่ถือว่าใหม่มากๆสำหรับวงการรถปิกอัพครับนั่นก็คือเขามีเทคโนโลยีครับที่เราสามารถเข้าถึงข้อมูลและทุกความบันเทิงด้วยการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทั้งระบบ
อืม
iOS และ Android ครับเชื่อมต่อให้ทุกผู้โดยสารรถและทั้งโลกเนี่ยกลายเป็นหนึ่งเดียวกันครับรวมไปถึงระบบเสียงคุณภาพระดับ High End เราไปฟังเสียงยืนยันดีกว่านะฮะ จะเล่ามาอย่างนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะเอ้ยแค่ใหญ่กับไม่เล่าไปฟังเสียงยืนยันจากมิสเตอร์ฮิโรชินาคางาวะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด
อืม
และคุณปนัดดาเจนวสินนะครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดที่จะมาพูดถึงประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ที่จะถูกบันทึกไว้ในวงการรถปิกอัพกันครับ
ท่านประธานคะวันนี้นะคะ
ครับ
Isuzu ก็เปิดตัวเป็นครั้งแรกในโลกนะคะ 1.9 DDI Blue Power นะคะ
ครับ
ท่านประธานพัฒนาจากคอนเซปต์อะไรคะแล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
そうですね。1.9リッターっていうのは、これ、タイで初めて出すピックアップのエンジンですけども、コンセプトという意味ではですね、まずタイの政府、この方針に従って我々は、排ガスを少なくする、CO2 を少なくするということでは、5 less、それに対して、パワー、燃費を良くする、5 more ということで、新しいコンセプトをここで皆さんに伝えたいということで、今回新しい車を出すことにしました。
ค่ะท่านประธานนางคากาวะกล่าวว่านะคะอีซูซุนั้นต้องการปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะรัฐบาลไทยที่กำหนดให้นะคะเครื่องยนต์นั้นจะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือว่าจะต้องมีปริมาณ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั้นต่ำสุดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาให้ต่ำสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ท่านประธานก็บอกคอนเซปต์มาจาก The Power of Less นะคะก็คือ five less นะคะอย่างที่ทุกท่านได้ชมไปในวิดีโอแนะนำนะคะแล้วก็จะในขณะที่เรามี five less อะไรที่น้อยลง 5 ประการ ก็จะทำให้มีอะไรที่ดีขึ้นอีก 5 ประการคือ five more นะคะ five less คืออะไรนะคะก็คือ less weight นะคะแล้วก็ less friction นะคะ less noise นะคะแล้วก็ less CO2 แล้วก็ less อีกอันหนึ่งก็คือ less maintenance นะคะบำรุงรักษาง่ายนะคะปริมาณ CO2 ต่ำเสียงเงียบน้อยลงนะคะแล้วก็มี น้ำหนักน้อยลง 60 กิโลกรัม แล้วก็ยังมีนะคะ <coughs> friction นะคะหรือว่าแรงเสียดทานน้อยลงด้วย 5 more ที่ท่านประธานกล่าวก็คือนะคะ more power ให้กำลังถึง 150 แรงม้านะคะ แล้วก็ more fuel efficiency นะคะ ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม 19%ค่ะ แล้วก็มีนะคะ more torque นะคะ แรงบิดมากขึ้น 9%ค่ะ แล้วก็มีอีก 2 more นั่นก็คือ more durability แข็งแกร่งทนทานมากขึ้นจากการทดสอบที่ 3 ประเทศนะคะ
うん。
5,755 กิโลเมตรนะคะ วิ่งโดยไม่ดับเครื่องยนต์นะคะ วิ่งทั้งวันทั้งคืน แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ more นะคะ fuel more environmental friendliness นะคะ ก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ด้วยปริมาณ CO2 หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำสุดๆ ในรถประเภทเดียวกันค่ะ ท่านประธานรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับการเปิดตัวในวันนี้นะคะ มีทั้ง Isuzu Superfan ผู้จำหน่าย Isuzu สื่อมวลชนมาร่วมเป็นจำนวนมากมายมหาศาลเลยค่ะ
そうですね。今日は約3000人のいすゞファン、それからメディアの方々が来てもらいました。先ほど皆さんと話をしたけど、非常にいい評判をいただきました。本当に嬉しく思ってます。皆さん、我々いすゞはですね、お客様のために、これからもきちっといい価格で皆さんに提供していきますんで、ぜひ我々の全国300のショールームにどうぞ見に来てください。
ค่ะท่านประธานก็กล่าวว่านะคะวันนี้นะคะมีแขกหลายพันคนเลยทั้ง Isuzu Superfan นะคะท่านผู้แทนสื่อมวลชน แล้วก็ผู้จำหน่าย Isuzu ทั่วประเทศนะคะหลังจากการเปิดตัวสิ้นสุดลงนั้น ทุกคนให้กำลังใจท่านประธานนะคะแล้วก็ประทับใจสุดๆ เพราะฉะนั้นท่านประธานก็อยากที่จะเรียนเชิญท่านผู้ชมนะคะให้ไปสัมผัสกับ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ Blue Power 1.9 DDI นะคะได้ที่โชว์รูมผู้จำหน่าย Isuzu กว่า 300 แห่งทั่วประเทศ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ขอบพระคุณท่านประธานมากนะคะ
ครับ
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Isuzu นั้นจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยด้วย 1.9 DDI Blue Power นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้โหสุดยอดมาก
สุดยอดเลยทีเดียวนะครับเห็นแบบนี้แล้วนะครับโอ้โหถ้ารายการด้นสยามของเรานะครับในช่วงด้นสยาม4ทิศแบบนี้นะครับได้ขับรถไปนะครับแล้วก็ไปเก็บภาพบรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวนะครับสวยๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมนะครับเพื่อเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าน่าจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ อื้อหือดีอย่างนี้นะฮะอ่ะยังไงเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ
ครับ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ